นี่ค่ะ อยู่ตลาดวันจันทร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่ตลาดอะไรนะ
ตลาดเหนือไอ้ยตลาดซับสมอทองค่ะ
เอ่อ นี่พี่น้องเราที่ฮอตรงนี้เลยนะ แพ็คยี่สิบก็มีเป็นไม้ไม้สิบบาทนะคะนะ
ค่ะ
อ่า มีทุกวันจันทร์แหละเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ที่นี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันนี้แล้วว่ารีวิวให้หน่อยว่าซั่นเป็น อือหือ เยิ่มเลยพี่น้อง โทษทีเด้อ เมี่ยงคำพี่น้อง หืม อืม อร่อยค่ะ อืม อืม แล้วบอกว่ารีวิวให้หน่อยว่าซั่นอร่อยไหมแต่อร่อยแซ่บพี่น้อง โอเคเลยอ่ะ แบบได้เลยอ่ะ ไม้สิบบาทนะคะ สี่คำค่ะ อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ